ส่องคฤหาสน์หรู100 ล้าน หนุ่มโสดใน Take Me Out อลังการมาก ทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวหลังจากที่รายการ Take Me Out Thailand ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ได้เปิดตัวหนุ่มสุดหล่อ เอกธนโชติหรือเอกเดอะสตาร์ 11 อดีตนักโบว์ลิ่งเยาวชนและนักแสดงดาวรุ่ง ที่มาตามหาสาวๆที่เริ่มจับมือไปด้วยกัน แต่ไฮไลท์สุดพีคของรายการก็คือ ช่วงแนะนำตัวของหนุ่มโสด ที่พาไปเปิดบ้าน หรือจะเรียกว่าคฤหาสน์เลยก็ได้ของหนุ่มเอกธนโชติที่ทำเอาหลายคนถึงกับฮือฮาตาลุก เพราะช่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบสุดๆแถมมีละครมาถ่ายทำเพียบ อย่างไรก็ตามสาวโสดที่สามารถคว้าใจเอกธนโชติไปครองได้ ก็คือโอปอนั่นเองค่ะ